ไอ้ด่านนี้มันมีรูหนอนนี่หว่า
มีเหรอ
มันก็ไม่เชิงว่ารูหนอนหรอกแต่มันก็คือแบบใต้ดินนะนี่ว่าห้องใต้ดินนะ
แล้วเป็นรูอะไรอ่ะ
รูเยิบ
君の虜になってしまえばきっと。
แตก เอายัง
สวย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มันยิงทะลุมาโดนหัวด้วย
ไม่โคตรเยอะเลยสัตว์ ไปแล้วกูไปแล้วเราควรรอสโมกมันจางหรือว่าลงไปยิงข้างล่างนี่แต่ข้างล่างก็โดนสโมกปิดอยู่ดีนี่หว่า
ลงไปยิงไง
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ตัวละนัดเลยเหรอเจ็ตมึงโหดจังวะ
คมไป ใจเย็นๆแล้วค่อยๆยิงนะ การหายใจแล้วยิง
มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย ยาเดียว
การหายใจแล้วยิงไป เฮ้ยมีรู้ ระวังชิด
อาใจเองตัวเอง
ผมมาก ข้างล่างข้างล่างสองตัวเลย เฮ้ยไลอัพ
โอ้
ทันแล้ว defuse อะ ไม่ทันหรอก โอ้ line up step อะไรวะน่ะ
เชี่ยโคตรร้อนโดนแป๊บเดียวกูร่วงเลย ได้เวลาเมาควันแล้วล่ะ
อุ้ย
อ้าวสายมูกูร่วงก่อนเลยทำไมเจ็ตมันคุมจังวะเนี่ย
ผมมาก ไม่ทันได้หายใจเลย
จริง มีใครจะลงไหมเนี่ย กูรออยู่ไม่ต้องรีบ เฮ้ยเสียงยังอยู่เลย
มาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเสียงลงมาแล้วนี่หว่าตัวหนึ่ง What
เอาอวดเหรอ
ทำไม เฮียเจ็ตแม่งรู้ดี เฮียเจ็ตแบบพีโคตรไวอะ อุ้ยโอ้โหเอื้อมบ่ตึง
มันชิดตัวหนึ่ง
เลน่า100 130
โอเค
Omega lol.
ขโมยปืน
Nope.
ทำไมเจ็ตมันแม่นจังวะไอ้
Reloading.
อุ้ย เฮ้ย เฮีย โคตรเท่อะพี่ เท่จังอะครับเมื่อกี้ ผมสะดุ้งเลยนึกว่าพี่จะเตะ มาแล้ว เจ็ด โอ้โห
ลอง report ดูดิเผื่อแจ็คพอตเกินไปแล้วเจ็ดเกินไปแล้วไอ้เหี้ย แม่นเกินไปแล้ว อ๋อหอไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
แม่งนึกว่าจะค่อยๆลงมาแม่งเดินลงมายัดกูเลยนี่หว่า
โอ้โห มันวอด้วย ชิบหายละ
โอ๊ย สัตว์
มาแล้ว นำแล้ว
กูกลายเป็นโลกมนุษย์ซะแล้ว Nice
ไลน์อัพ
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
Spike down A.
โอ้โหมันได้ยินเสียงเท้าวิ่งตุบตับตุบตับเลย อุ้ยผมจังอะ
อุ้ยโอ้โห120อีกแล้วเหรอเป็นเหี้ยอะไรกับเลข120เนี่ยได้เวลาทำในสิ่งที่ควรทำมาตลอดแล้วสินะ
กำลัง อาร์ต ทำ fan art อยู่เลยอะ
เย้ย ให้เวลากูได้สโมกก่อนได้ไหม
เฮ้ย
หุ้ย200คิว
อุ้ย
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
อุ้ย มึงใครเนี่ย
เจ็ดอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยไม่อยากวัดกับมันเลยวะ คมไป พวกเหี้ยนี่ไม่รู้จักจัดซะละ
ชุบยังไงดีวะเนี่ยอ๋อ
Oh, fuck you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 .
อ๋อไอ้สัตว์
ชุบใครดีอะ เฮีย
Player.
โอเค
ไม่ต้องชุบ
Spike down C.